ขุนแผนกรุบ้านกร่าง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นพระที่ถูกจัดสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งเข้าใจว่าสมเด็จพระนเรศวรเป็นผู้สร้างค่ะ พระขุนแผนพิมพ์อกใหญ่ เป็นพระตัดกรอบทรงห้าเหลี่ยม ประทับนั่งอยู่ในซุ้มเรือนแก้ว ปางสะดุ้งมาร ส่วนเกศจะทะลุซุ้ม ถือว่าเป็นพระพิมพ์เดียวกับขุนแผน หรือว่ากรุวัดใหญ่ชัยมงคลค่ะ จัดว่าเป็นพระยอดเยี่ยมแห่งเมืองสุพรรณ และราคาที่หาเช่ากันนั้นสูงมากค่ะ ซึ่งลูกค้าของซอก็ชนะรางวัลมาด้วยนะคะ ที่ส่งมาให้ซอเรียมองค์นี้ ถือว่าเป็นพระยอดขุนพล โดยได้นำชื่อมาจากวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนค่ะ ซึ่งเป็นเนื้อดินหยาบมีแร่อยู่มาก ถือว่าลูกค้าท่านนี้นะคะ ได้นำพระที่มีคุณค่ามากๆมาให้ซอออกแบบงานเลี่ยมในสไตล์แบบยอดนิยมในสไตล์แบบยกซุ้มค่ะ และเนื่องจากขนาดพระขุนแผนเนี่ยนะคะ มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่มาก เราจึงทำการออกแบบงานเลี่ยมให้มีขอบที่หน้ากว้างไม่เยอะมากนะคะ แล้วก็จะช่วยทำให้ตัวกรอบทองนั้นดูกระชับโอบรับกับขนาดพระได้อย่างลงตัวค่ะ ดีไซน์ที่ลูกค้าเลือกเลี่ยมจะเป็นสไตล์แบบยกซุ้มหัวสิงที่หัวนะคะ แล้วก็ตรงฐานจะเป็นซุ้มพญานาค ส่วนขอบด้านข้างจะเป็นลายเปลวเพลิง และด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นลายแข้งสิงค่ะ เน้นความเป็นไทยแท้เลยนะคะ เนื่องจากองค์พระมีเรื่องราวตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานู่นเลยนะคะ และก็เลือกใช้ทองคำแท่งในการหลอมจากทอง เก้าสิบหกจุดห้า ให้ได้เป็นส่วนผสมอยู่ที่ทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็ม ขึ้นเข้ากับตัวเรือนกรอบทองสีเข้มสุกมากเลยค่ะ เลี่ยมกันน้ำแบบเข้ารูปพอดีทรงพอดีเลยนะคะ โดยกรอบนี้ลูกค้าก็ให้ความไว้วางใจมาส่งมาใช้บริการกับซอนะคะ เป็นกรอบที่เท่าไหร่แล้วนะ สี่ห้าแล้วได้นะคะ ก็จะส่งทางไปรษณีย์ให้ลูกค้าถึงที่เช่นเดิมค่ะ นี่ขนาดพระประกวดนะคะ ยังไว้ใจร้านเราต้องขอบพระคุณมากๆ ที่ยังเป็นหนึ่งในลูกค้าประจำของร้านเราอีกท่านหนึ่งค่ะ หากท่านใดมีพระดีๆอยากให้ทางร้านออกแบบให้เชิญได้เลยนะคะ